เรียนคณะกรรมการผู้ประเมินการขอมีหรือเลื่อนวิทยฐานะที่เคารพทุกท่าน ข้าพเจ้านางสาววณิชชา ดือราแม ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูวิทยฐานะ ครูชำนาญการ ปฏิบัติการสอนรายวิชาภาษาไทยระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง โรงเรียนบ้านลาเวง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานราธิวาสเขตหนึ่ง โดยได้เสนอขอมีหรือเลื่อนวิทยฐานะเป็นครูชำนาญการพิเศษ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ซึ่งได้ปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง โดยมีการแก้ไขปัญหาเพื่อพัฒนาคุณภาพการเรียนรู้ของผู้เรียน จนปรากฏผลเชิงประจักษ์ โดยได้ดำเนินการตามขั้นตอนซึ่งสามารถสรุปได้ดังนี้โรงเรียนบ้านลาเวงเปิดทำการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาลปีที่หนึ่ง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก จำนวนนักเรียนทั้งสิ้น สองร้อยหกสิบเจ็ด คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวม สิบเก้า คน ซึ่งโรงเรียนบ้านลาเวงสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานราธิวาสเขตหนึ่ง จากการจัดการเรียนการสอนรายวิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง หน่วยการเรียนรู้เรื่องการอ่านแจกลูกสะกดคำที่มีตัวสะกดตรงมาตรา กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ผู้สอนได้วิเคราะห์สภาพปัญหาจากการดำเนินการผ่านกระบวนการ พี แอล ซี และสัมภาษณ์นักเรียนเกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอนวิชาภาษาไทยพบว่าการจัดการเรียนรู้ในกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยที่ผ่านมามีปัญหาในด้านทักษะการอ่าน โดยเฉพาะการอ่านแจกลูกสะกดคำที่มีตัวสะกดตรงมาตรา สังเกตจากการทำแบบฝึกทักษะและการทำการบ้านของนักเรียนพบว่านักเรียนมีปัญหาในเรื่องการอ่านแจกลูกสะกดคำที่มีตัวสะกดตรงมาตรา นักเรียนจำรูปสระไม่ได้ ส่งผลให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนไม่เป็นไปตามเกณฑ์ นักเรียนไม่สามารถประยุกต์ความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ นักเรียนไม่ชอบคิดและไม่ชอบอ่านหนังสือ พฤติกรรมเหล่านี้ทำให้การเรียนรู้เพื่อให้เกิดความสามารถในการใช้ภาษาเป็นไปได้ยาก และขาดประสิทธิภาพ จำเป็นต้องได้รับการเปลี่ยนแปลงในส่วนของครูผู้สอน ต้องมีการเปลี่ยนบทบาทจากการเป็นผู้สอน ผู้นำ ผู้ประเมิน ผู้จัดการทุกสิ่งทุกอย่างในชั้นเรียนมาเป็นผู้ช่วยเหลือ คอยอำนวยความสะดวก ฝึกผู้เรียนให้รู้จักใช้กลวิธี การเรียนแบบต่างๆ อย่างมีประสิทธิภาพ ดังนั้นการสอนด้วยเทคนิคการสอนจึงมีความจำเป็นและสำคัญอย่างยิ่ง โดยเฉพาะวิชาภาษาไทย แนวทางหนึ่งที่ทำให้ผู้เรียนสามารถเรียนสัมฤทธิ์ผลและประสบและประสบความสำเร็จวิธีหนึ่งคือการเรียนรู้ที่เน้นบทบาทและการมีส่วนร่วมของผู้เรียน หรือการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ซึ่งเป็นการจัดการเรียนรู้แบบกิจกรรมเป็นฐาน เป็นการจัดการเรียนรู้ผ่านกิจกรรมต่างๆ ไม่เน้นให้ผู้เรียนท่องจำ แต่ให้ผู้เรียนลงมือปฏิบัติจริง และมีบทบาทในการค้นคว้าหาความรู้ด้วยตนเอง โดยเปิดโอกาสให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการสร้างองค์ความรู้และการปฏิสัมพันธ์ การร่วมมือกันเพื่อให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ความรับผิดชอบร่วมกัน มีวินัยในการทำงานและแบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบร่วมกัน โดยผู้สอนจะเป็นผู้อำนวยความสะดวกในการจัดการเรียนรู้เพื่อให้ผู้เรียนเป็นผู้ปฏิบัติด้วยตนเอง ผู้เรียนมีบทบาทในการแสวงหาความรู้และเรียนรู้อย่างมีปฏิสัมพันธ์จนเกิดความรู้ความเข้าใจนำไปประยุกต์ใช้ได้ ข้าพเจ้าได้นำวิธีการสอนแบบ Active Learning มาพัฒนาและออกแบบเป็นกิจกรรมการเรียนการสอน เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนและพัฒนาทักษะการอ่าน การเขียนสะกดคำในหน่วยการเรียนรู้เรื่องการอ่านแจกลูกสะกดคำที่มีตัวสะกดตรงมาตรา กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยของผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง มีระยะเวลาตั้งแต่ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีวิธีการดำเนินการดังนี้ หนึ่ง สำรวจสภาพปัญหาพบว่านักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนค่อนข้างต่ำในหน่วยการเรียนรู้เรื่องการอ่านแจกลูกสะกดคำที่มีตัวสะกดตรงมาตรา สอง ศึกษามาตรฐานตัวชี้วัดหลักการทฤษฎีเกี่ยวกับการสอนเพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โดยได้เลือกใช้วิธีการสอนแบบ Active Learning สาม ออกแบบกิจกรรมการเรียนการสอนด้วยวิธีการสอนแบบ Active Learning สี่ ทดลองใช้และปรับปรุงให้กับนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ห้า นำผลการทดลองมาพัฒนาและปรับปรุงกิจกรรมในแผนการจัดการเรียนรู้ด้วยกิจกรรมการเรียนการสอนด้วยวิธีการสอนแบบ Active Learning ให้ถูกต้องเหมาะสมและสอดคล้องกับบริบทของผู้เรียน หก ใช้นวัตกรรมกับกลุ่มตัวอย่างคือนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เจ็ด ประเมินและสรุปผลการใช้แผนการจัดการเรียนรู้ด้วยกิจกรรมการเรียนการสอนด้วยวิธีการสอนแบบ Active Learning จากการที่ข้าพเจ้าได้นำแผนการจัดการเรียนรู้ด้วยกิจกรรมการเรียนการสอนด้วยวิธีการสอนแบบ Active Learning รายวิชาภาษาไทยระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งในหน่วยการเรียนรู้เรื่องการอ่านแจกลูกสะกดคำที่มีตัวสะกดตรงมาตราส่งผลให้เกิดผลลัพธ์การเรียนรู้กับผู้เรียนดังนี้ หนึ่ง จุดประสงค์การเรียนรู้ด้านความรู้ นักเรียนรู้หลักในการนำพยัญชนะสระมาแจกลูกสะกดคำได้ถูกต้อง พบว่าการวัดและประเมินผลในด้านความรู้ พิจารณาจากการทำกิจกรรมกลุ่มและแบบฝึกทักษะรายบุคคล ซึ่งผลจากการทำกิจกรรมพบว่านักเรียนสามารถปฏิบัติกิจกรรมได้โดยมีนักเรียนที่ได้ระดับดีมากจำนวนเจ็ดคน คิดเป็นร้อยละสามสิบห้า ระดับดีจำนวนสิบสามคน คิดเป็นร้อยละหกสิบห้า และมีนักเรียนที่ได้ร้อยละแปดสิบขึ้นไปจำนวนยี่สิบคนคิดเป็นร้อยละร้อย สอง จุดประสงค์การเรียนรู้ด้านทักษะกระบวนการ นักเรียนสามารถแจกลูกสะกดคำที่มีตัวสะกดและอ่านเขียนได้ถูกต้อง พบว่าการวัดและประเมินผลในด้านทักษะกระบวนการจากการทำกิจกรรมกลุ่มและแบบฝึกทักษะรายบุคคลและจากการสังเกตพฤติกรรมในขณะร่วมกิจกรรมการเรียนการสอนพบว่า นักเรียนสามารถแจกลูกสะกดคำที่มีตัวสะกดและอ่านเขียนได้ถูกต้องโดยมีนักเรียนที่ได้ดีมากจำนวนเจ็ดคนคิดเป็นร้อยละสามสิบห้าระดับดีจำนวนสิบสามคนคิดเป็นร้อยละหกสิบห้าและมีนักเรียนที่ได้คะแนนร้อยละแปดสิบขึ้นไปจำนวนยี่สิบคนคิดเป็นร้อยละร้อย สาม จุดประสงค์การเรียนรู้ด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์นักเรียนทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างสร้างสรรค์ พบว่าการวัดและประเมินผลในด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์พิจารณาจากการสังเกตพฤติกรรมการทำงานกลุ่มกระบวนการกลุ่มของนักเรียนระหว่างปฏิบัติกิจกรรมการเรียนรู้ในชั้นเรียนพบว่านักเรียนทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างสร้างสรรค์โดยมีนักเรียนที่ได้ระดับดีมากจำนวนยี่สิบคนคิดเป็นร้อยละร้อย จากการที่ข้าพเจ้าได้นำวิธีการสอนแบบ Active Learning มาพัฒนาและออกแบบเป็นกิจกรรมการเรียนการสอนเพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนและพัฒนาทักษะการอ่านและการเขียนสะกดคำในหน่วยการเรียนรู้เรื่องการอ่านแจกลูกสะกดคำที่มีตัวสะกดตรงมาตรากลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งพบว่าผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้นสามารถปฏิบัติกิจกรรมได้บรรลุตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้อีกทั้งนักเรียนทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างสร้างสรรค์มีความสนุกสนานและมีความรับผิดชอบสูงขึ้น สิ่งที่ครูควรพัฒนาต่อไปคือ ควรนำเอาวิธีการสอนแบบ Active Learning ในครั้งนี้ ไปทำการศึกษากับหน่วยการเรียนรู้อื่น ที่เป็นปัญหากับการเรียนรู้ของนักเรียนต่อไป ขอบคุณค่ะ